ผู้โดยสารที่สำรองที่นั่งนกพรีเมียม
อ๋อ
เอา
สมาชิกนกสมายพลัสพลัสมิสุผู้โดยสารที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ
อีกแล้วอีกแล้ว
ขึ้นเครื่องได้ก่อนณประตูทางออกหมายเลขสามสิบสี่
เครื่องบินอะโฮปดูเครื่องบินสิ
ประตูทางออกหมายเลขสามสิบสี่และตามด้วยผู้โดยสารซึ่งถือบัตรที่นั่งในแถวที่
โอมนั่งไหม นั่งไหม
สี่สิบหก ถึง หกสิบเอ็ด หลังจากนั้นขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่เหลือทุกท่านขึ้นเครื่องได้ลำดับถัดไปนกแอร์ขอบคุณค่ะ
หน้าไลออนแอร์ โห
นกแอร์ไทยปวดหัวเชียงหางคง Good afternoon and flight D
เห็นเครื่องบินไหม ลำใหญ่เลย
เห็นคนหัว โป๊กมากกว่านะ
nine two one four D nine two one four departing on time as scheduled to Udon Thani Airport
โดนนะแม่
นี่
is ready for boarding. We would like to invite นกเฟิร์ส
ลำใหญ่เลยเดี๋ยวลงก่อน
นกพรีเมียมซีนกสมายพลัส Budiman passenger passenger with special assistance to begin boarding first at gate number thirty-four, gate number thirty-four, and followed by passenger seated from row number forty-six to sixty-one.
นี่ มีรถคันหนึ่ง ขับไปตรงนั้นนะคะ แม่
All remaining passenger please
ค่ะ
แปลว่าเครื่อง
kindly wait and hold on for boarding later นกแอร์
บินมันจะขึ้นแล้วเดี๋ยวรอดูตรงนั้นสิ
thank you.
อ่า
อ่ะนั่งลงไหมนั่งลงไหมโฮปนั่งไหม
ข้างล่าง มีรถมา ไปแล้ว
อุ้ยยูเทิร์นอีกแล้วแอร์เอเชียนู่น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 
หน้าเอเชียอยู่ตรงนู้น
อืม
ซูมเข้าไปดิ น่าเขาซูมเข้าไปใกล้ๆแล้วแม่
เครื่องบินเยอะจัง
ว่าแม่แต่มันไม่ค่อยชัดเลยอ่ะเพราะว่ามันอยู่ไกล
เอาซูมกลับลูก เออลำอยู่ไกลมันก็ไม่ชัดอย่างนั้นแหละ
เครื่องบินไปแล้ว
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารประกาศจากสายการบินไทยไลออนแอร์ในเที่ยวบินที่ เอสแอลหกหนึ่งศูนย์
เครื่องบินไปแล้ว
เอส แอล หกหนึ่งศูนย์ ซึ่งจะเดินทางไปยังท่าอากาศยานอุดรธานี
มันไปไหนอ่ะ
ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่ใช้นามว่าคุณภาวินีจูงพล
ไปแล้ว
คุณภาวินีจูงพล กรุณาติดต่อพนักงานภาคพื้นณประตูทางออกหมายเลข สามสิบห้า ประตูทางออกหมายเลข สามสิบห้า โดยด่วนขอบคุณค่ะ
อืม